โทเกี่ยวเขาความวะ
ผมจะจำคำสอนของคุณย่าให้ขึ้นใจเลยครับ ผมดีใจมากนะครับ ที่มีคุณย่าเป็นคุณครู ที่คอยทุ่มเททั้งแรงกายและก็แรงใจ สอนให้ผมได้รู้จักคุณค่าของแผ่นดิน
คนที่มีเวอร์ในอาทิตย์อะ มักจะซ่อนความร้ายกาจที่เรานึกไม่ถึงไว้ข้างในค่ะ
บางทีอะเราก็ไม่ต้องรักกันถึงขนาดนั่งเก้าอี้ตัวเดียวกันก็ได้
หัดรู้เวลาซะบ้างนะ ไม่ใช่รอให้คนมาเรียกทุกมื้อแบบเนี้ย มันเหนื่อย
ผมก็เหนื่อยนะครับ นี่ก็เหนื่อยเหมือนกัน
ก็เหนื่อยแต่มันสะใจ
พี่ตีพี่ตี โอ้สวย
นายลงมาก่อน ฉันจะถีบเอง
โอ้ยจะพังเลย
เมา น่ารักอ่ะ
แค่ว่าพ่ออาทิตย์กับแม่นีจะปรองดองกันได้นะมันขยันทะเลาะกันซะจริงฉัน
ถ้าผมทำให้คุณนีเห็นว่าเธอจะสามารถเรียกผมว่าพี่ได้อย่างสนิทใจ เธอก็คงจะเรียกผมเองครับ
คนที่ทำงานหนักและทำได้ดี สมควรที่นีจะเรียกเขาว่าพี่ได้อย่างเต็มใจ เราจะช่วยกันดูแลสวนคุณย่าด้วยกันนะคะพี่อาทิตย์
โอ้ยแก้ว